สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าขอรายงานการปฏิบัติประจำวันที่ 18 มกราคม 2564 ดังนี้ครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิลดลง 4-6 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสยอดดอยอุณหภูมิ 4-12 องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศ PM 2.5 อยู่ที่ 22-92 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 38-139 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ AQI อยู่ที่ 22-202 พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีแต่มีบางพื้นที่คุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพคือพื้นที่ตำบลช่างเครื่องอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่สาเหตุมาจากมวลอากาศเย็นจากจีนตอนใต้ทำให้อุณหภูมิลดลงการยกตัวของอากาศมีน้อยความกดอากาศสูงจึงทำให้ฝุ่นละอองเพิ่มขึ้นส่วนจุดความร้อนสะสม 17 จังหวัดภาคเหนือพบ 168 จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ 37 จุดเขตสปก. 16 จุดป่าสงวน 61 จุดริมทาง 1 จุดพื้นที่ทางการเกษตร 40 จุดชุมชนและอื่นๆ 13 จุดในส่วนการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่และดำเนินการนำสื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าเผยแพร่ผ่านจอ LED ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กองพลทหารราบที่ 7 ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าหมอกควันและสร้างการรับรู้ปลูกจิตสำนึกอีกทั้งทำการประชาสัมพันธ์การป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ที่บ้านสันวิไลหมู่ 9 ตำบลแม่ตื่นอำเภอลี้จังหวัดลำพูนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ดำเนินโครงการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังโดยรับซื้อใบไม้อัดก้อนเพื่อส่งขายแปรรูปเป็นถ่านอัดเป็นการลดปริมาณเชื้อเพลิงลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อีกทั้งทำการประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าและหมอกควันที่บ้านแม่ละนาตำบลปางมะผ้าบ้านนาปูป้อมตำบลนาปูป้อมอำเภอปางมะผ้าและบ้านรักไทยตำบลหมอกจำแป้อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 ทำการตรวจสภาพความพร้อมของชุดปฏิบัติการดับไฟป่าพร้อมเครื่องมือดับไฟป่าที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมณฑลทหารบกที่ 33 ประสานสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่เพื่อประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งและการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มณฑลทหารบกที่ 38 รณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงผลกระทบจากปัญหาไฟป่าและหมอกควันในรูปแบบแผ่นพับสติ๊กเกอร์รถกระจายเสียงและหอกระจายเสียงที่ตำบลเสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่านกอรมนจังหวัดน่านแจ้งผลการดำเนินงานของแขวงทางหลวงดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำในเขตพื้นที่เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองกอรมนจังหวัดพะเยาแจ้งผลดำเนินงานของสถานีควบคุมไฟป่าดอยผาช้างสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 ได้ประสานงานและออกติดตามการดำเนินงานโครงการเฝ้าระวังสร้างแนวกันไฟสร้างรายได้ชุมชนในพื้นที่ตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยากอรมนจังหวัดลำปางแจ้งการดำเนินงานของชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟ ออกดับไฟไหม้ป่าชุมชน และป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่จาน ที่บ้านผาลาดวังหลวงตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์แจ้งผลดำเนินงานของแขวงทางหลวงดำเนินการดับไฟริมทางหลวงนาอินชัยมงคลตำบลนาอินอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์และในพื้นที่หมู่ 10ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ และทั้งหมดนี้นะครับคือการประชาสัมพันธ์รณรงค์การแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลป่าไม้และธรรมชาติไปพร้อมกันได้ครับ